Coming like a Hellcat.
เอาละผมก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมมาโบอีกเช่นเคยนะครับผมเอาละฮะวันนี้ต้องขอบอกเลยว่าด่านนี้นะครับผมเป็นด่านที่ลงนานที่สุดแล้วนะครับผมที่หมาโบเคยลงมานะ <laughs> โอ้โหเพราะว่าวันหนึ่งมันลงได้แค่5รอบนะครับผมเอาละฮะแล้ววันนี้ก็หมาโบทำการลง50รอบนะครับผมโอ้โหค่อนข้างที่จะหลายเดือนนะด่านนี้เขาบอกเลย <laughs> บางทีบางวันก็ไม่ได้ลงนะฮะไปลงดันอื่นแทนนะครับผมก็เลยดูคลิปที่ทำไปนะฮะก็มันใกล้จะครบแล้วนะครับก็เลยมาทำให้ครบนะครับผมส่วนไอเทมต่างๆนะครับผมหมาโบนะฮะก็ได้ทำการฝากไว้ที่ตัวเล็กนะครับผมแล้วก็พอถึงวันครบรอบนะฮะหมาโบก็เลยเอาเทมาขายนั่นเองนะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับผมการลงดัน 145 Elite ครั้งนี้นะครับผมมันจะได้ของ rare อะไรบ้างนะครับผมโอ้โหแต่เขาบอกเลยว่าในการลงครั้งนี้นะฮะค่าดันค่อนข้างที่จะราคาแพงทีเดียวเชียวนะครับผมเอาละผมเนื่องจากว่าฮะเราต้องใช้ดัน 115 นะครับผมใบนี้นั่นเองนะฮะ1ใบนะครับผมแล้วบวกกับหินอันนี้นะครับผมเป็นหินบูทนั่นเองนะครับผมก็จะใช้ 11 ก้อนนะครับผมในการลงนั่นเองนะครับผมแล้วราคาอยู่ที่ก้อนละ 100,000 นะครับผมเท่ากับว่าเราใช้ 1,100,000 นะครับผมในการซื้อหินลงดัน 1 ครั้งนะครับผมแล้วราคาดันนะครับผมอันนี้นะฮะก็จะขึ้นลงแล้วแต่ราคาตลาดนะครับผมเอาแล้วผมก่อนจะไปลงดันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูราคาตลาดนะครับผมว่าดันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผมเอาแล้วผมเราก็มาอยู่ที่คลังฝากขายนะครับผมก็ราคาดันตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ 1,700,000 นะครับผมก็หมาโบนะจะลง 50 รอบนะครับผมก็จะใช้ งบในการลงดันนะครับผม 88M นั่นเองนะครับผมแล้วนอกจากมีค่าดันแล้วนะครับผมก็ยังมีหินบูทอีกนะครับผม ซึ่งรอบหนึ่งจะใช้ 1,100,000 นะครับผมแล้วลงทั้งหมด 50 รอบนะครับผมก็จะเป็น 55M นะครับผมในการซื้อหิน บูทนั่นเองนะฮะเท่ากับว่าบวกค่าดัน 88M นะครับผมก็จะเป็นเงินประมาณ 140M นั่นเองนะครับผมในการลงดันครั้งนี้นะฮะโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันว่านะฮะในการลงดันครั้งนี้จะคุ้มหรือขาดทุนนะครับผมเอาละครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าหินบูทซื้อตรงไหนครับก็มาที่ลุงแก่ๆคนนี้ได้เลยครับผม อยู่ที่เมืองไอซ์นะก่อนทางออกนะครับผมก็จะเป็นหินก้อนนี้นะครับผมก้อนละ 100,000 นะครับผมพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผม เอาละผมก่อนจะไปล่าบอสนะผมก็จะมีโปรโมชั่น2โปรโมชั่นให้เราได้จับจองกันนะผมก่อนจะหมดเขตนะฮะในวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับผมโปรโมชั่นแรกนะผมก็จะเป็น Refill Get Item นะครับผมรับไอเทมพิเศษทุกๆการเติมเงิน150 บาทนะครับผมอันนี้ก็อย่าลืมไปเติมเงินเพื่อจับจองไอเทมกันเลยนะครับผมตัวไอเทมที่ได้ก็จะมีดังนี้นะครับต่อมานะผมจะเป็นโปรโมชั่นที่2นะครับผมจะเป็น Extra Refill นะครับผมเติมเงินผ่านเว็บไซต์ด้วยราคาบัตรที่กำหนดรับไอเทมไปเลยทันทีนะครับผมอันนี้ก็ของดีอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมก็อย่าลืมไปเติมเงินกันนะฮะส่วนสำหรับไอเทมที่ได้ก็จะมีดังนี้นะครับผมเอาละผมถ้าพร้อมแล้วไปล่าบอสกันเลยดีกว่าครับผมไปฮะ
Trees on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
เอาละผมการลงดัน 50 รอบของหมาโบก็จบลงแล้วนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวมาดูกันว่านะฮะของที่หมาโบขายนะครับผมจะได้อะไรบ้างนะผมก็ของที่หมาโบนะแกสะสมไว้ที่โต๊ะเล็กนะครับผมตอนนี้ก็มาใส่ในคลังฝากไปที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับผมหมาโบจะขายอะไรบ้างนะครับผมพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผมเอาละครับผมนี่ก็คือของที่หมาโบขายได้ทั้งหมดนะครับผมโอ้โหก็จะมีมากมายทีเดียวเชียวนะครับผมเยอะแยะมากมายนะฮะเอาละครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าหมาโบนะครับผมจะรับเงินทั้งหมดนะฮะได้กี่ M นะครับผมโอ้โหนี่ก็ยังมีชุดอีกนะครับผมที่ไปลงมา <laughs> แม่ยังหมดไม่หมดนะครับผมโอ้โหเหลือได้ไงเนี่ย เอาละฮะเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับผมว่าจะได้เงินทั้งหมดกี่ M นะฮะพร้อมแล้วไปรับเงินกันเลยครับผม เอาละผมนี่หมาโบนะฮะก็รับเงินไปแล้วนะครับผมในบางส่วนที่ขายออกนะครับผมอ๋อ ว่าแล้วทำไมหินขาวขายไม่ออกนะครับผมอันนี้ผมตั้งราคาเวอร์เกินไปนะฮะ <laughs> ลืมแก้ราคานะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกเร็วหรือออกช้านะครับผมไปฮะ แล้วผมนี่ก็จะเป็นหูการบูเจนนะที่ขายไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะบดได้กี่เจมกันนะครับผมแล้วผมจะทำการบดนะฮะ3 2 1ไปครับผมโอ้โหได้มาอันเดียวนะฮะ <laughs> แม่รู้งี้ปล่อยขายไปอย่างเดิมก็ดีนะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวก็ชุดพวกนี้ฮะบดทิ้งให้หมดครับผม เอาแล้วผมตอนนี้ฮะหินก็ขายออกเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปแล้วนะฮะ1อันนะครับผมโอ้โห รับเงินครับผมอันนี้ก็จะขายออกอีกเรื่อยๆนะฮะ โอ้ออกไวมากครับผม เอาแล้วผมตอนนี้ก็หินแดงออกไปที่เรียบร้อยแล้วผมเราก็มารับเงินหินแดงกันเลยดีกว่านะฮะ ของก็จะเหลืออีก3ชิ้นนะครับผมที่ยังขายไม่ออกนะฮะก็จะมีรูนนะครับผมตอนนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 60M นะครับผมหักภาษีก็จะได้อีก 54M นะครับผมต่อมานะครับผมก็จะเป็นของนะครับผมที่ไว้ทำทาริสบวก11นะครับผมอันนี้ก็ มีทั้งหมด15อันนะครับผมจะได้อีก 268M นะครับผมแล้วอันสุดท้ายก็คือเป็นไอเทมนะครับผมที่บวกจากชุดไดเฟรมนะครับผมก็อีก1กองนะฮะก็ยังขายไม่ออกนะครับผมถ้าขายออกก็จะเป็นอีก 28M นะครับผมก็รวมราคานะครับผมก็จะได้ 350M นะครับผมถ้าเกิดว่าขายออกหมดนะแล้วก็บวกกับเงินที่รับก่อนหน้านะครับผมอีก 346M นะครับผมก็จะเป็นยอดเงินนะครับผม 696M นั่นเองนะฮะเอาละครับผมแล้วก็มาหักกับค่าดันนะครับผมที่หมาโบ้ลงไว้นะฮะก็จะใช้เงินทั้งหมดนะฮะ 143M นั่นเองนะครับผมแล้วก็มาลบกับเงินที่ได้นะครับผมก็ได้กำไรอยู่ที่ 550M นั่นเองนะครับผมโอ้โหเกือบลืมไปนะฮะก็ยังมีอันนี้ครับผมแคปซูลนะฮะที่หมาโบ้เปิดนะฮะแต่ว่ายังไม่ลงขายเนื่องจากว่าช่องเต็มเมื่อกี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าลงขายได้อีกนะครับผมอันนี้ก็จะ 20M นะฮะแล้วก็อันนี้นะครับผมอีก 7M นะครับผมแล้วก็ยังมีที่บทกำไรเมื่อกี้นะฮะเวล7นะครับผมก็ยังได้อีก 26M นะครับผมเอาแล้วผมก็ดันนี้นะฮะก็ถือเป็นอีกดันหนึ่งนะครับผมที่ลงแล้วก็ยังได้กำไรอยู่นะครับผมอาจจะใช้เวลาที่แบบค่อนข้างจะนานนะ <laughs> เพราะว่าต้องรอบอสเกิดรออะไรเกิดนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะแล้วก็ subscribe นะผมเป็นกำลังใจให้กับหมาโบอีกเช่นเคยนะผมสำหรับคลิปหน้านะฮะหมาโบจะมาทำอะไรนะครับผมแต่หมาโบเกริ่นไว้เลยว่าจะมีคลิปลงดันเกิน100รอบนะครับผมโอ้โหดันนั้นจะเป็นดันอะไรครับผมและจะสร้างรายได้ให้ประมาณเท่าไหร่นะผมก็เตรียมรอดูกันได้เลยนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมหมาโบขอตัวไปลงดันก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะมาเจอกันครับผมสวัสดีครับ
Our hearts will stay the same, yeah, stay the same. We got that burning feeling, start a fire, start a fire. Give it a shot, let's make it hot. Come on, baby, we can hit that lights, make the wrongs turn right. We can smash that clock, make the clock go rock, make the love.